หวัดดีค่ะ วันนี้มีสุกก็ติดใจประโยชน์ของเจ้ารากบัวหิมะมากเลยนะคะ เพราะว่าเขามีประโยชน์มากมายค่ะ ที่มีสุกติดใจที่สุดก็เจ้าแบคทีเรียตัวดีที่มีอยู่ในเจ้ารากบัวหิมะเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเขามีประโยชน์สำหรับลำไส้เรามากนะคะ หรือว่าเรียกว่าเจ้าโปรไบโอติกนะคะ มีสุกก็เลยเอาเจ้า รากบัวหิมะนะคะมาทำสลัดกับเทมเป้อาหารโปรตีนสูงนะคะ เราไปแลกกันค่ะว่าจะอร่อยขนาดไหนค่ะ ไปค่ะ ก็ตัดเทมเป้ให้เป็นชิ้น แล้วก็เอาไปย่างบนกระทะนะคะ หรือว่าใครอยากได้กรอบกรอบกรุบกรุบก็เอาไปอบในหม้ออบได้เลยค่ะ ย่างจนเขาเป็นสีเหลืองหอมน่ากินนะคะ มาเตรียมน้ำสลัดกันเลยค่ะ น้ำสลัดก็มี3ส่วนผสมด้วยกันนะคะ 1น้ำมะนาวค่ะ ใส่ตามชอบเลยค่ะ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวนะคะ
นะคะ ถ้าใครไม่อยากใส่มะนาวก็สามารถใส่ apple vinegar ได้นะคะ น้ำส้มแอปเปิลนะคะ ก็เพิ่มโปรไบโอติกนะคะ อีกตัวนึงก็เป็นเกลือนะคะ สามารถใส่เป็นเกลือดอกเกลือได้นะคะ หรือว่าเกลือฮิมาลายาหรือว่าเกลือที่เราชอบเลยนะคะ มีซุปก็ใส่เป็นเกลือฮิมาลายานะคะ เพื่อเพิ่ม วิตามินและแร่ธาตุให้กับร่างกายค่ะ ที่สามที่มีซุปใจนะคะ ก็เป็น น้ำทับทิมค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีน้ำทับทิมนะคะ หรือว่า ไม่อยากใช้น้ำทับทิมนะคะ ก็สามารถ ใช้น้ำหวานมะพร้าวได้นะคะ ก็ ทำให้มันเพิ่มรสชาติอร่อยมากขึ้นค่ะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็มาเตรียมบัวหิมะกันนะคะ รากบัวหิมะปอกแล้วเขาจะดำเร็วมากค่ะ มีสุกก็ทำคลิปล้างบัวหิมะผือไม่ให้ดำนะคะ กดแลได้ที่ตัวไอค่ะ บัวหิมะรสชาติเขาจะหวานฉ่ำเหมือนมันแก้วนะคะ แต่ว่ามีน้ำฉ่ำมากกว่าค่ะ ความอร่อยของบัวหิมะเขาก็สมกับประโยชน์ของเขาเลยค่ะ ใครชอบผักสลัดอะไรก็ใส่ไปตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยรากบัวหิมะค่ะ
แล้วก็เทมเป้ที่มีซุปคั่วไว้แล้วนะคะ แต่งด้วยมะเขือเทศค่ะ
ใครจะใส่ผลไม้ที่ชอบเพิ่มลงไปก็ใส่ได้เลยนะคะ
มีซุปก็จะใส่นี่นะคะ มะเดื่อฝรั่งลงไป
ก็ แต่งจานด้วยเทมเป้ชิ้นใหญ่อีกสักนิดนะคะ นี่แล้วก็ใส่น้ำสลัดที่ทำไว้เลยนะคะ น้ำสลัดนี้ก็จะออกเปรี้ยวๆเค็มๆนะคะ ราดลงไปเลยค่ะ นี่ถึงเวลาชิมนะคะ ก็ ชิมบัวหิมะก่อนนะคะ ว่า <laughs> กว่าจะเสร็จรสชาติก็จะเป็นวันปลือนะคะ นี่บัวหิมะค่ะ หวานอร่อยค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวจากน้ำสลัดชิมเทมเป้เลยนะคะ เทมเป้โดนน้ำสลัดง่ายๆค่ะ <laughs> คำโตเลย ชิม อร่อยค่ะ <laughs>
มีสุขก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตามช่อง Vegan Meesook ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ Thank you very much for watching and subscribe Vegan Meesook. You are what you eat. Have a great day.